สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เพิ่นจอดแวะกินข้าวก่อน เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งน้องธิดาลาวกำลังแวะกินข้าว ว่าเพิ่นได้หยังกินซะเดะ เดี๋ยว ขออนุญาต จิบกาแฟจักบาดก่อนจั่งค่อยไปครับ
ก็อาจารย์เสร็จพรุ่งนี้ก็ขึ้นเวทีอีก
แล้วขึ้นเวทีเสร็จกินอะไรนะหนูกินได้ยัง
ไม่ได้
หาเถียงกินนั่นกินนี่แท้เด้อ หาเถียงกินคือ
ข้าวเสียงมันไม่ง่วงเหรอคะ
มันเป็นน้องกาแฟชาเขียว
อันนี้
ประสาท
ไม่
แล้วมึงก็กินหมดเหรอคะเยอะป่านนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เจี๊ยบเพิ่นย้านบ่อิ่มเพิ่น
เอาก็ค่อยกินไปแล้ว
บุญเนี่ย
ปล่อยให้เส้นอืดก่อนจะปล่อยให้เส้นอืดก่อนเว้ย
ใครก็ไม่ว่าของหนูก็บอก
มันยังได้กินหลายแม่นบ่
อ่ะของมันเป็นที่มีใคร
หึ
ของมันเป็นที่มีใคร แซ่บบ่ล่ะ
ก็พิเศษเนาะ พิเศษใส่ไข่เนาะ
เอ้า หนูก็บ่มี
เอาของหนูธรรมดา
มันก็พิเศษคือแบบกับหวังเจ็ดครับ
ทำเกาเหลากับเขาบัดมากเพิ่นยกมาเสิร์ฟเอ้าของหนูคือบ่มีเส้นน้ำมู
โอ้ย แต่มันบ่คือหมูเขาแต่เนาะ เกาเหลาใส่มันสิมีเส้น
อืม
มาจั่งใดคือบ่ท่าสิเมื่อกี้ คือบ่เอิ้นเอากันแหน่จอดรถอยู่ข้างทางก็ได้
ไม่เห็นมาถ่ายเลย
โอ
มีแต่นอน
้ ได้บินเอาเนาะ ตำรวจควักนำก็บ่ทันหม้องเขาตั้งด่าน
ใครเหมือนพี่จะกินเหมือนกัน
หมดแล้ว
ก็จะคือว่า
หมดแล้ว
อุ้ยเลย
เว้าอยู่นี่อยากเด้เดี๋ยวนี้ เอ้าอันนั้นคือบ่กินข้าวนำหมู่นั่น ฮะ โอ้ กินข้าวกับใบบักขามอยู่ <laughs> จนว่าอิ่มเลยบ่ได้กินฮอดก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เห็นกินนำหมู่ในมื้อเช้านี่
ลุงมานุ่น ลุงมานุ่นว่าเห็นนอนแต่เต็นท์หลาย อยากเฮ็ดหม้องตั้งห้องตั้งหยังให้
หือ
ลุงมานุ่นบ่ถามหลานเลยว่าหลานอยากนอนหยัง
สรุปแล้วบาด
เป็นหยังจังบ่อยากนอนห้องบอกเพิ่น
สรุปแล้วเป็นหยังคือบ่อยากนอนห้อง
เป็นหยังจังบ่อยากนอนห้อง
มันส่งมันไงยันดี
เฮ็ดน้อยๆก็ได้
สินอนเต็นท์หม้องเอาหม้องแคบๆมันนอน
เฮ็ดส่ำเต็นท์ก็ได้
นั่นล่ะ
หนูก็บอกเพิ่นบอกช่างเพิ่นเฮ็ดให้แต่หนูผู้เดียวน้อยๆนี่ส่ำโต๊ะนี่ นี่ความกว้างส่ำโต๊ะนี่
อ้าว
บัดนี้ก็ยัดผ้าห่มยัดตุ๊กตาลงไป
ว่าตั้งแต่เด็กกินเขาก็ไฟก็จะเจ็บเนาะ
ผู้ใดกินไข่ เอ้าของแม่ก็แม่ก็สั่งพิเศษเนาะของหนูบ่แม่นพิเศษ
จะได้เหรอคะลูก
ได้ ถ้าจะกินก็ต้มอยู่ใน
ได้ไม่ได้ไม่ใช่หรอก อันนี้น่ะ อร่อย อืม
บักพริกนี่นี่
อืม
บ่มีแนวแซ่บดอกมาหาตั๋ว
โอเพชร
อย่ามาเสี่ยงเมี่ยง เคยเห็นกินโดนแล้วข้าวคือบ่บกจักเม็ดหนึ่ง
เส้นละ10 บาท
เอามาไม่กิน
กินแล้ว แต่ว่ามันอืดมันแข็ง
หืม
สั่งไม่มี
สั่งอะไร
ไข่ต้มหนึ่งฟอง
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมหาโจร
เอาไปใส่น้ำก่อน
หืมมหาโจร500
มหาโจรลักขวดน้ำ
ลักขวดน้ำโอ้ยโจรกระจอก ลดตำแหน่งลงเด้อนี่เหลือ450เด้อคันสิมาลักซ้ำขวดน้ำ
โอ้ยหัวน้ำนี่ก็ได้มันก็มีค่า
อย่าฟ้าวอิ่มเด้อนี่สั่งให้เพิ่นให้อยู่นี่ต้มไข่เอานี่เดี๋ยวมาแล้ว
เอ้ยกับเพิ่งได้
ที่ต้องต้มกิน
มหาโจรกินต้มไข่
จิเป้
หืม
คือจังส่งหนูสิกินบ่หมดนี่ล่ะ
ก็พุ่นเด้แม่เจี๊ยบพุ่นเด้
ว่าไม่เจ็บต้องส่งดูแต่หนูหมดเลยนะมันเลยบ่เชื่อ
เดี๋ยวนี้ไงถ้ามันเหลือ
คันหนูกินเบิดบ่เหลือน้ำจักหยดที่พี่จอดรถไว้นี่ย่างไปเลยนครพนม
บ่เห็นมีจักเทื่อที่ไหน
ย่าง ย่างไปก็ย่างกลับมาเอารถอยู่นี่บ่
พี่ไม่ไปกรุงเทพไหมหนูกินให้หมดเนี่ยหมดเลยพี่ไม่ไปเลย
บ่เชื่อดอกเก็บของหมดแล้ว
กินเบิดเลย บ่ได้ไปอะกรุงเทพ ไปเฝ้าหนูอยู่โรงพยาบาลกินเบิดนี่
ไปว่าทำไมคะ
ฮ้วยกินฮอดถ้วยฮอดจานเพิ่นมันก็สิได้เข้าโรงพยาบาลพู้นตั่วเนาะ
เอ้า
ใส่อิหยังอันนั้นมันบ่เค็มเดะนั่น ใส่น้ำปลาพู้น
เอ้าชิมมึง อร่อยไหม น้ำซุปมันต้องอร่อยไหมคะ
ส่วน ของเจ้าของคือบ่กินเอา
เรียกลาดน้ำซุป
ไปขอกินแต่ของแม่เอา กะเทินอ้ายคือบ่สั่งแต่ข้าวเปล่าน่ะมาขอกินนำแม่โลด
เอออย่างนี้เลย อืม
จั่งใด
เย็น
สั่ง
แซ่บอยู่บ่
มันยกมาเสร็จอ้าวของหนู
เย็น
อิหยังเกาะ
ทำไมไม่มีเส้นอ่ะ
อิหยังเกาะ
ไม่มีเส้นเหมือนเพื่อนอ่ะ
เย็น เอาเพิ่นคือเอาไปอุ่นให้อยู่
แม่สอนยังไงกินข้าวบนโต๊ะอาหาร
ผู้ใดมาอยู่อ่ะ มาหน้าบวชบ่มี
เป็นกุลสตรีเป็นยังไง
คุณได้สติ
จานข้าวเวลากินข้าว
ไม่พร้อมเข้า
ไม่ให้ตักกินตรงกลางให้กินขอบๆค่อยๆไล่ไป ให้มันเครียดเม็ดข้าวหมดออกจากจาน
เขาบ่ยำจั่งซั้นเดะผู้ดีเขายำค่อยค่อย
อืม
อื้อหือ
อืม กินกับซอสอันนี้อร่อย กินไอฟิวก่อน ไม่เป็นไรเนี่ย
ซอสอิหยังซอสอิหยังอ่านออกอยู่บ่ซอสหยัง ซอสพริก ซอสพริกศรีราชา
ภาษาราชาติ
ใส่หลายเด้อเพิ่นปรับเดะ
ไม่สามารถกินได้
ใส่หลายหลายนี่เพิ่นปรับเดะ
ไม่ปั๊บดอก จับซื้อ
บ่ต้องสืบเลยว่าผู้ใด ได้ยินแต่เสียงก็รู้แล้ว ว่าเพิ่นคนนั้นคือ เจ๊บ่าวลาว
แล้วบอกดีเด้
เว้าดีแหล้วเนาะ คันซั้นข้อยสิเบิ่งเลาบ่ อันนั้นลูกชิ้นบ่กินเดะนั่น
หืม
ธิดาลาวบ่กินลูกชิ้นเด้อน่ะ
กิน
น้ำไม่มีขวดเลย น้ำที่รถไม่มีบ่ ลูกน้ำที่รถไม่มีบ่
มีอยู่หลังรถผมน่ะ อยู่หลังรถผมเหลืออยู่ครึ่งแพ็คบ่ได้เอาลง
เอาลงมาให้